วันนี้นะคะแนนจะพาทุกท่านทุกคนนะคะมาดูเกมที่แนนใช้สำหรับการออกกำลังกายนะคะ โดยใช้เครื่อง Nintendo Switch นั่นเอง และใช้ จอยคอน นะคะ เป็นตัวควบคุมการเล่นต่างๆนะจ๊ะสำหรับการกดแบบเมื่อกี้นะคะ ไว้สำหรับการเลือกเมนูนะคะ แต่เวลาถ้าเราจะเล่นก็คือเราสามารถเอาสายคล้องกับแขนเรานะคะ แล้วก็กำไว้ แล้วมันก็จะ ทำการจับการเคลื่อนไหวของเรานะคะ แต่ช่วงนี้เราก็ต้องกดเพื่อเป็นการเลือกเมนูไปก่อนนะคะ นี่ก็จะขึ้นมาเยอะแยะมากมาย แอบกระซิบว่าแนนใช้เป็นเกม Just Dance ที่เป็นแบบแผ่นนะคะนี่ก็จะเลือกว่าเราอยากเต้นเพลงอะไรขอเลือกเป็นเพลงนี้ก่อนเลยนะจ๊ะ กดเลือกเข้าไปค่ะ กด แล้วก็กดเลือกนะคะ พอกดเสร็จปุ๊บก็จะขึ้นอย่างนี้ค่ะ ขึ้นให้เราเลือก เราจะเล่น2คนกับเพื่อนก็ได้นะ แต่แนนเล่นคนเดียวก็กดคนเดียวนะจ๊ะ รอโหลดสักแป๊บหนึ่งเพลงมาแล้วให้เราดูข้างล่างนะคะ เห็นไหมจะมีรูปตัวคนข้างล่างอ่ะ เราก็เต้นตามนั้น เห็นไหมมันก็จะเคลื่อนไหวเคลื่อนไหว ถ้าเกิดเราเต้นถูกมันก็จะได้คะแนนนะ จริงๆ กูเห็นไหมฉันเต้นถูก บอกเลยว่าเกมเนี้ยเห็นง่ายๆแต่เสียเหงื่อเยอะนะจริง